จำมื้ออาหารกลางวันในวัยเด็กของเพื่อนๆได้ไหมครับ บางคนอาจจะเป็นข้าวราดแกงร้อนๆ บางคนอาจจะเป็นไก่ทอดกรอบๆแต่สำหรับเด็กไทยอีกหลายหมื่นคนอาจจะเป็นเพียงแค่ข้าวเปล่ากับน้ำปลา ซึ่งฟังแล้วมันดูหดหู่นะครับ แต่มันมีอยู่จริงครับผม ข้อมูลยูนิเซฟนะครับพบว่าเด็กไทยกว่าร้อยละสิบมีสภาวะเตี้ยผอมที่เกิดจากการขาดสารอาหาร โดยเฉพาะโรงเรียนขนาดเล็กหรือชนบท ที่ได้รับงบประมาณที่ไม่เพียงพอ และขาดองค์ความรู้ด้านโภชนาการต่างๆ ผมเลยทำคลิปนี้ขึ้นมาครับ เพื่อต้องการให้ทุกคนได้ตระหนักถึงปัญหาเหล่านี้ เรามาเริ่มต้นด้วยคำว่าเด็กทุพโภชนาการดีกว่าครับ คำว่าเด็กทุพโภชนาการเพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยได้ยิน แต่สำหรับคนที่ไม่เคยได้ยินไม่เป็นไรนะครับ เด็กทุพโภชนาการนั้นหมายถึงเด็กที่ได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ หรือไม่สมดุลกับความต้องการของร่างกาย ส่งผลให้การเจริญเติบโตน้ำหนักนั้นช้ากว่ามาตรฐานนะครับ องค์กรอนามัยโลกจัดให้เป็นหนึ่งในปัญหาสำคัญของสาธารณสุขเลย แน่นอนครับว่ามันเกิดขึ้นทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยด้วย ที่เกิดจากการจัดสรรงบประมาณที่ไม่ทั่วถึงนะครับ และความบกพร่องของรัฐบาลด้วย โดยที่ให้งบประมาณไว้ที่ เก้าถึงสิบห้า บาทต่อหัวนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องยากครับที่จะหาอาหารครบห้าหมู่ให้แก่เด็กๆในเศรษฐกิจแบบนี้ ดังนั้นครับผมมีองค์กรที่จะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักครับ องค์กรนี้คือ Food for Good ครับ องค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร องค์กรที่เชื่อว่าเด็กทุกคนควรเริ่มต้นด้วยมื้อที่มีคุณค่านะครับผม Food for Good นะครับ จัดสรรหาอาหารไปแล้วกว่า สองล้านห้าแสน มื้อนะครับผม ให้แก่เด็กๆ ยังมีการอบรมคุณครูแม่ครัวรวมถึงผู้ปกครองนะครับผม ไปแล้วกว่า แปดสิบ คนนะครับ เพื่อให้เข้าใจถึงโภชนาการและวิธีการจัดสรรหาอาหารอย่างถูกต้องนะครับผม ตอนนี้นะครับ อองค์กรนี้ช่วยให้เด็ก หกพันห้าร้อย กว่าชีวิตมีโภชนาการที่ดีขึ้นไปแล้วครับ ยังสนับสนุนให้โรงเรียนปลูกผักสวนครัวด้วยครับผม เพื่อให้เด็กๆนะครับได้รับผักที่สดใหม่ปลอดสารพิษนะครับ และยังลดต้นทุนในระยะยาวด้วยครับผม นอกจากนี้นะครับ องค์กรนี้ยังสร้างพลังในโลกของออนไลน์ ผ่านแคมเปญ แฮชแท็ก มื้ออาหารกลางวันแห่งความทรงจำนะครับผม ที่จะเชิญเพื่อนๆให้ออกมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับอาหารกลางวันต่างๆ เพื่อต้องการสร้างความเปลี่ยนแปลงให้แก่เด็กๆเหล่านี้ครับผม เด็กเหล่านี้ครับคืออนาคตของชาติ แต่ถ้ายังปล่อยให้อนาคตของชาติท้องว่างอีกต่อไป คำว่าอนาคตคงไม่มีอีกต่อไปครับ เพราะนี่นะครับมันไม่ใช่เรื่องของแค่อาหารนะครับ แต่มันคือชีวิตครับ ที่จะไปต่อยอดให้แก่เด็กๆเหล่านี้ ผมรู้ครับว่าเรื่องนี้มันอาจจะเกินตัวสำหรับพวกคุณ แต่เราสามารถช่วยในแบบของเราได้ครับ แชร์คลิปนี้ออกไปครับ เพื่อสร้างให้สังคมได้ตระหนักว่าปัญหานี้ยังอยู่ในประเทศไทย และมันควรได้รับการแก้ไขสักทีครับ